มาเด้อจ้าปลูกผักนำกันค่ะพี่น้อง สวนผักข้างหลังนี่ค่ะ งามบ่จ้าพุ่น งามคักคำแน่ค่ะพี่น้องพุ่น หลาย ปลูกไว้อยู่ไว้กินไว้อยาก มาเด้อจ้ามาปลูกผักนำกันจ้า ยายกำลังหดอยู่ แดดก็เริ่มออกแล้ว นี่บักหุ่งกันเหลืองแล้วพี่น้อง หุ่งเฮิมผู้ใดมาเอาแล้วจ้าหน่วยละ10 บาทบักหุ่งเฮิม โอเคจ้า แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบาย จ้ามื้อนี้ก็มาหดสวนคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า สวนผักกำลังงามค่ะพาชมสวนค่ะพี่น้อง ผักกาดดอก ยายกำลังหดอันนี้ผักหยังก็ผักกาดห่อจ้านี่กำลังงามค่ะปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง ทางพี่ ข้างหลังยายเต็มเลยค่ะผักหอม ผู้ใดสนใจผักปลอดสารพิษก็มาเด้อจ้า ผักปลอดสารพิษจ้าพี่น้องบ่ได้ฉีดยาบ่ได้อิหยังจ้า บ่มียาฆ่าแมลงจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า
ผักสวนครัวด้วยได้
ผักสวนครัวค่ะ ปลูกกินน้ำปลูกขายน้ำล่ะค่ะ บ้านๆเฮาค่ะพี่น้อง ต่างจังหวัด นี่ค่ะ พามาเบิ่งค่ะ มันกำลังงามค่ะ มะเขือเทศค่ะพี่น้อง ข้าวเดียวค่ะยายแล้วก็ปลูกไว้งาม อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้กินดอกกันละ ผู้ใดสนใจก็สั่งเด้อจ้ะกำละ5 บาท10 บาท อันนี้ผักซีลาว ใส่แกงอ่อม ผักบุ้ง ผักหอมยายตานะ นี่ก็เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งก็กำลังงาม อีกจักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ได้กินพอดี <coughs> อากาศก็หนาวก็เย็นแล้วค่ะพี่น้องบ้านเฮา ผักบัว ในผัก นี่ผักอีตูกำลังเกิด บรรยากาศสวนบ้านๆค่ะ พอไว้กิน พอไว้อยาก พอบ่ได้ซื้อเขา ซื้อเขาก็มีแต่สารพิษล่ะ จักเขาใส่ยาหยังแหน่มาขายให้เรา นี่ก็ปลูกกินเองก็ไว้ใจได้ กล้วยก็งามงาม มาเบิ่งกล้วยพี่น้อง เครือกล้วย กำลังอันนี้ล่ะ ใกล้สุกแล้ว นี่เอิ้นกล้วยตีบบ่ กล้วยหยัง กล้วยตีบ กล้วยตีบใกล้สุกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็จองเพิ่นไว้แล้วล่ะ <laughs> ถ้ามันสุกเทื่อเดียว อีหยังผักกาดหินติเนี่ย
เออ
นี่
นั่งบ้านนี่
เออ พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่
ฮะ
พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่ บ่ พันธุ์มันแหม พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ต้นน้อย พันธุ์ต้นใหญ่ ผักกาด
กำลังบาน
ผักกาดหินแหม พันธุ์ต้นน้อย พันธุ์ต้นใหญ่
เอาจังแล้ว
วันนี้พันธุ์ต้นใหญ่กับพันธุ์ต้นน้อยเด้
มันมีอยู่น้ำตาลคือแล้วเราก็จะกัน
เด้ พันธุ์ต้นน้อยๆ แม่นบ่
นายพันธุ์ปลูกมาให้เนาะ
อ๋อ
อันนี้เบี้ยผักผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดอยากมาซื้อ มาซื้อในเบี้ยผัก
นี่เบี้ยผักก็มีเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจสั่งได้จ้า จ้า เกี่ยวข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพามาเก็บดอกคันจองค่ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะค่ะ เกี่ยวข้าวออกแล้ว ดอก คนอีสานเอิ้นดอกคันจอง ภาษาไทยเอิ้นผักพายค่ะพี่น้อง มาค่ะ มา พามาเก็บ นี่ก็ใส่กะต่ามา ไปร่วมกันมีบ่จ้า อือหือ พอมีอยู่ เห็นบ่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยค่ะ เก็บไปลวก เดี๋ยวงัวสิ นี่ก่อน นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ เต็มเลยเด้จ้ะ จะไปปลูกอยู่ ผู้ใด พุ้น เห็นบ่จ้ะ ต้นน้อยๆ เห็นบ่ เต็มเลยค่ะต้นน้อยๆ เราจะเลือกเอาแต่ดอกงามๆนะจ๊ะ นี่จ้า งามค่ะจ้า งาม ดอกงามๆจ้า นี่ไหมคะ มาจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เอาแต่ดอกมันจ้ะ หลายค่ะ หลายคักหลายแหน่ แต่ดอกจ้า เต็มไปหมดเลยค่ะ สิเต็มแล้วจ้ะ เต็มกระตาแล้ว เกี่ยวข้าว เต็มเลยจ้ะ ค่อยเก็บ นี่ก็ได้หลายแล้วจ้ะ มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันจ้า เก็บผักพายจ้ะ พายน้อย เหยียบไปหมด น้อยๆ น้อยๆ แซ่บๆ
มาจ้า เก็บถั่วปีจ้า ถั่วปีไปตำเด้อจ้า หลายคักหลายแน่ เลือกแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ โอ้ มดก็มี โอ้ มดคัน มดคัน มาเด้อจ้า อยากได้มาเก็บเอาเด้อจ้า โอ้ย หลุดมือละ เดี๋ยววางไว้ก่อน เต็มเลยจ้ะ เต็มกำละ <coughs> พี่ พี่